Loligoth Me สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาอยู่ในช่วง Tips Tricks and Cheats กันนะคะ เรามาดูเคล็ดลับเทคนิคและกลโกงในการเล่นเกม The Sims กันดีกว่า น้องๆ หลายๆ คนเมื่อเข้ามาในเกมแล้ว ปรากฏว่าเงินที่มีอยู่เหลือนิดเดียวไม่พอจะซื้อเฟอร์นิเจอร์หรือว่าย้ายบ้านได้เลย ดูสิคะ คุณแม่มาลีมาเองจะให้มาอยู่บ้านหลังเล็กๆซอมซ่ออย่างนี้ได้ยังไงกัน ซื้อของไม่กี่ชิ้นเงินก็จะหมดอยู่แล้ว พี่ใหม่จังมีวิธีปั๊มเงินง่ายๆมาแนะนำกันนะคะ เริ่มแรกด้วยการกด Ctrl Shift C ค่ะ มุมซ้ายด้านบนจะมีแถบขาวๆขึ้นมา ให้น้องๆพิมพ์คำว่า Motherlode M O T H E R L O D E ค่ะ หลังจากนั้นกด Enter เงินก็จะเพิ่มขึ้นมาทันที ห้าหมื่น แต่บางที ห้าหมื่น มันก็ไม่พอเนอะ บ้านบางหลัง สี่ห้าแสนแน่ คราวนี้พิมพ์ Motherlode อีกครั้ง แล้วใช้เมาส์เลือกครอบสีดำ กด Ctrl C ก็คือ Copy กด Enter ไปก่อน กด Ctrl V คือ Paste แล้วก็กด Enter ค่ะ เราสามารถกดรัวๆได้ โดยกด Ctrl ค้างไว้ แล้วกด V และ Enter พร้อมๆกันอย่างนี้ค่ะ เงินก็จะขึ้นแบบรัวๆ กลายเป็นเศรษฐีในชั่วพริบตา ทีนี้คุณแม่มาลีของเราก็จะได้ย้ายบ้านไปบ้านสวยๆแล้วล่ะอือหือ พอหรือยังคะ สองล้านเข้าไปแล้วว่ะ พอกันเถอะเนอะ ไม่กล้าเซฟไว้เลย เยอะเกิน อย่าลืมกด subscribe ช่องของเรา เพื่อกลับมาชมเคล็ดลับดีๆ และซีรีส์สนุกๆ จากช่อง Loligoth Me นะคะ